มนุษย์ทุกคนต้องพบกับความเจ็บปวด ไม่วันใดก็วันหนึ่ง บางครั้งเป็นความเจ็บปวดที่ไม่สาหัส ซึ่งจะหายไปเองในที่สุด แต่บางครั้งเป็นความเจ็บปวดที่แสนทรมาน ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่า ความเจ็บปวดเช่นนี้ จะมีวันสูญหายไปหรือไม่ พระเจ้ามิได้ทรงสัญญาว่า บรรดาลูกของพระองค์ จะมิประสบกับความเจ็บปวดในชีวิต แต่พระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้ว่า พระองค์ทรงห่วงใย และเข้าใจเรา ความเจ็บปวดทุกอย่างที่เราเผชิญอยู่ พระองค์ทรงพระกรุณา และเรียกร้องให้เรา มอบภาระและความกังวลทุกอย่างไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ ทรงสนใจเรา เราส่วนใหญ่ยอมรับความจริงแล้วว่า ชีวิตนี้ จะดำรงอยู่โดยปราศจากปัญหานั้นคงเป็นไปไม่ได้ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น โรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเยี่ยมเยือน ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น สิ่งของเสื่อมสลายและถูกทำลาย ล้วนเป็นสิ่งที่เราต้องประสบ แต่บางครั้งดูเหมือนว่า แทบจะไม่มีอะไรดีเลยในชีวิตนี้ ทุกสิ่งผิดพลาดไปหมด เราไม่รู้ว่าเราจะทำอย่างไรดี จึงจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ด้วยเหตุนี้ เราจึงท้อถอยอย่างสิ้นเชิง แต่พระเจ้า ทรงเข้าใจความท้อถอยของเรา พระองค์ทรงเข้าใจความรู้สึกของเราอย่างที่เรารู้สึกอยู่ และพระองค์ทรงสัญญาว่า จะช่วยเรา เมื่อเราแสวงหาพระองค์ คนอื่นๆอาจเมินหน้าหนีจากท่านในวันแห่งความมืดมน แต่พระเจ้า จะไม่มีวันทอดทิ้งท่านในวันแห่งความทุกข์ระทมของท่าน พระวจนะของพระเจ้า จากพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบห้าข้อยี่สิบสอง ได้กล่าวยืนยันว่า จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้า และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบสาม ข้อที่ห้าได้กล่าวไว้ว่า จิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายภายในข้าพเจ้า จงหวังใจในพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าจะถวายสดุดีแด่พระองค์อีก ผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์และพระเจ้าของข้าพเจ้า พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่เก้าได้กล่าวว่า เราสั่งเจ้าไว้แล้วมิใช่หรือว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าตกใจหรือคล้ามกลัวเลย เพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใด พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองได้กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะยอพระเกียรติพระองค์ เพราะพระองค์ทรงดึงข้าพระองค์ขึ้นมา และไม่ได้ทรงให้คู่อริของข้าพระองค์เปลมปลีเพราะข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลขอความอุปถัมภ์จากพระองค์ และพระองค์ได้ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หาย